ครับสวัสดีครับช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันที่พุธที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ยูโรนะครับปี สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นะฮะนัดสองตุรกีเจอเวลส์นะครับเวลาการแข่งขัน ห้าทุ่มนะครับสนามบากิโอลิมปิยาสตาบริโดบากูครับอาเซอร์ไบจันนะฮะเลไทยตุรกีต่อปปนะฮะ สภาพทีมตุรกีวันนี้นะครับจัดทีมระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง มันมี ซาก้าโกยุนซูนะครับ มูตุสเมลาสที่ผ่านความฟิตกลับมาพร้อมกับบูรัก ยิมมานะครับฮาคานซาลาโนลูนะครับโอคาโยรุสคูนะครับยูซิฟยาซีบีแล้วก็เมลินเดมิลันนะครับของตุรกีนะครับด้านทีมชาติเวลนะครับเก็บผลเสมอจากสวิตเซอร์แลนด์มาได้ครับทำให้มีหนึ่งแต้มตอนนี้นะฮะวันนี้จัดทีมระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยแกเรตเบลนะครับอารอนแรมซี่โจอาเลนเบนเดวิสแล้วก็คิดเฟอร์มัวนะครับลงสนามทุกทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมนี้ตุรกีฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีครับแม้ถึงแพ้ขาดลอยต่ออิตาลีมาก็จริงครับแมตช์เปิดสนามครับโดนแล้วต้องเอากลับนะครับก็เลยโดนหนักเลยนะฮะปาชัยเป็นเกมแรกตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมาเก็บชัยมาแล้วสี่เกมตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมานะครับโดยภาพรวมและเกมรับเกมรุกดูดีนะฮะแมตช์ที่แล้วพลาดเยอะไปหน่อยนะครับด้านเวลนะครับฟอร์มช่วงหลังอยู่แบบที่ดีนะครับเก็บผลเสมอจากสวิตเซอร์แลนด์ครับในนัดแรกครับของยูโรครับแม้ทำได้ดีสุดเพียงแค่ผลเสมอฮะสองนัดติดต่อครับเก็บชัยไม่ได้นะฮะจากการลงสนามสามเกมหลังนะฮะแต่คว้าชัยสองเกมตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมาแนวรับแนวรุกดูดีหวังผลได้นะครับทำให้แมตช์นี้ครับมังกรแดงแทบไม่ได้เป็นรองเลยนะฮะน่าจะ ออกเสมอสูงสำหรับคู่นี้ใครต่อให้ลองก็ได้นะฮะคู่นี้นะ ราคาเปิดมาที่ตุรกีต่อปปนะครับ เจอเวลนะฮะเมื่อวานก็ปปวันนี้ก็ปปลงมาอีกครับลบสิบนะฮะคู่นี้ให้ลองเวลครับมีโอกาสออกเสมอสูงครับความสามารถของตัวตุรกีค่อนข้างดีนะครับแต่เวลก็ไม่ได้เป็นรองเยอะมากนะครับไม่ห่างกันนะฮะคู่นี้จัดเวลนะครับปปนะ คู่ต่อไปครับจะไปที่นอร์เวย์เอไลซิเลียนนะครับวาเลนกาเจอออสนะครับเวลาการแข่งขันตีหนึ่งครับสนามอินฟินิตี้อารีนานะฮะเลไทยวาเลนกาต่อหนึ่งลูกครับผลงานพบกันมาล่าสุดวาเลนกาชนะออสมา สองศูนย์ นะฮะ สภาพทีมทั่วไปของวาเลนกานะครับของเด็กอีเลสนะครับฟาเมนโก้ครับมาพร้อมเกมนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดทดแบนนะครับวันนี้นำทัพโดยอารอนดอร์ทมุนนะฮะ ยังคง เป็นตัวทีเด็ดนะครับของวาเลนกานะฮะด้านออสนะครับนำทีมโดยยานโฟนะครับนอเรสนะครับความพร้อมในเกมนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ หรือจะทดแบนเพิ่มเข้ามาครับคาดว่ามูซาก้าบาเคนกานะครับที่ยิงเสมอนะครับนัดที่แล้วนะครับน่าจะลงช่วยทีมได้เช่นเดิมนะครับน่าจะขายในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะครับวาเลนกาเกมล่าสุดทำผลงานได้น่าผิดหวังนะฮะด้วยการบุกไปแพ้ไวกิ้งมาเละเทะนะฮะ สี่หนึ่ง นะแต่กลับมาเล่นในบ้านยังดูได้เปรียบพอสมควรนะครับวันนี้นะออสทีมโซนท้ายตารางนะครับพวกเขาเก็บชัยมาเกมเดียวเท่านั้นนะครับออกมาเยือนด้วยความ ไม่แน่นอนนะครับ โอกาสรอดยากนะ เชื่อว่าวันนี้ครับวาเลนก้าดูดีกว่าครบเครื่องกว่านะครับ น่าชิงความได้เปรียบเล่นในบ้าน เอาชนะได้นะ ไม่ชนะแบบนี้ก็ชนะแบบไหนนะ ราคาเมื่อวานเปิดมาหนึ่งลูกบวกสิบวันนี้ไหลลงเป็นหนึ่งลูกลบสิบถ้ามีราคาครึ่งครึ่งลูกจัดครึ่งครึ่งลูกนะครับ มีโอกาสชนะหนึ่งลูกนะครับ นะก็ฟอร์มไม่ดีมามาที่แล้วนะครับ แต่ออสก็อยู่ท้ายตารางนะครับ ฟอร์มแย่กว่าด้วยซ้ำไปนะฮะคู่นี้ดูจากความสม่ำเสมอนะครับวาเลนก้าดูดีกว่านะครับ จัดวาเลนก้าเลยครับทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกให้ลองเวลปปนะครับมีโอกาสเสมอสูงนะครับส่วนคู่ที่สองครับมาที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะฮะจัดวาเลนก้าเลยนะครับ แนะนำเว็บดีๆครับ แอท lsmbet เจ็ดแปดเก้า บริการดี ยี่สิบ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนูไม่หน่อยเคงๆรวยสวัสดีครับ